ช่องรักกันทศสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหลาวพัฒนาฉบัเบเม็ดเดียวของครูอังคณาวันที่25กรกฎาคม2568แนวทางหลาวพัฒนาฉบัเบเม็ดเดียวงวดนี้4 7 1จับวิน41 47และ71ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยครูอังคณาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆ,งๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพเป็นกําลังใจให้ช่องะระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ